บอนสีเต็มเลยสวยด้วยใบใหญ่ด้วย มีหลายต้นเลยราคาเดียวกันหมดเลยไหมคะ
นะต้นนี้เดียวกัน
ใหญ่ขนาดนี้เลยนะคะอันนี้อัญมณี3สีใช่ไหมคะโอ้อันนี้ใหญ่มากอันนี้ 3,500 โอ้ร้านนี้พฤกษาพันธ์นะคะ1แถม1ด้วยโอ้มะนิลานี่ไตคัลเลอร์เท่าไหร่ละคะแม่ราคาอันนี้ขันหมากด่างนะคะราคายังไงคะแม่แม่หนูเห็นประกายดาวข้างหน้าเท่าไหร่อะจ๊ะสวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับ Yui momo Channel อีกแล้วนะคะวันนี้นะคะพาทุกคนมาที่ตลาดต้นไม้สบายใจนะคะเดี๋ยววันนี้จะมาอัปเดตนะคะโซนหนึ่งนะคะของตลาดต้นไม้สบายใจกันว่ามีต้นไม้อะไรขายแล้วก็ราคาเท่าไหร่นะคะเดี๋ยวมาตามหาไม้ด่างหรือว่าไม้กระแสกันนะคะว่าตอนนี้ราคาไปถึงไหนอะไรยังไงบ้างแล้วที่ตลาดต้นไม้สบายใจค่ะไปดูกันเลยค่ะร้านนี้นะคะร้านเฮงเฮงออคิดนะคะ 0802359416 นะคะมีออคิดก็คือกล้วยไม้นะคะสวยมากๆเลยเต็มเลยอันนี้ดอกไม้ถุงละ50 บาทสวยมากเลยค่ะโอ้บอนสีก็มีค่ะบอนสีขายยังไงอะคะพี่บอนสีเต็มเลยสวยด้วยใบใหญ่ด้วย
เท่าไหร่ครับ วัดสีนี่ 150 บาท
ราคา ทุกตัวเลยใช่ไหมคะ
ทุกต้นเลยครับ150
ก็คือราคา150 บาทนะคะทุกต้นเลยอันนี้ร้านพี่ชื่อพี่อะไรคะ
ครับ ชื่อร้านใช่ไหม
ชื่อพี่เลย
ผมชื่อธนงศักดิ์
เป็นเจ้าของร้านเนาะ
เป็นลูกเขยผมเจ้าของ
อ๋อ
ผมมาขายของ
โอเคอันนี้ก็คือต้นไม้ตรงนี้คือบอนสีทั้งหมดราคาเดียวกันก็คือราคา150 บาทนะคะลูกค้าก็สามารถมาเลือกซื้อได้เลยนะกล้วยไม้ด้วยกล้วยไม้สวยมากกล้วยไม้นี่ราคายังไงคะ
กล้วยไม้150
150เหมือนกัน
ต่อต้น
ต่อต้นมีเป็นสวนไหมคะที่บ้าน
เป็นสวนเลยฮะ
อ๋อเป็นสวน
เป็นสวนเลย
สวยมากนะคะอันนี้150 บาทนะคะใครที่อยากเลี้ยงกล้วยไม้นะคะก็มันจะอยู่นานไหมคะกล้วยไม้อย่างเงี้ย
ประมาณเดือนออกดอกมาก็อยู่ประมาณเดือนเศษ
เดือนหนึ่ง ปีหนึ่งออกกี่ครั้งอะคะ
ๆอย่างนี้ปีละ2 ครั้งแบนด้า
อ๋ออย่างนี้ปีละ2 ครั้งนะโอ้150ราคาดีมากๆเลยค่ะอันนี้อัลโบใช่ไหมคะต้นนี้ขายไหมคะ
ครับผม ต้นนี้ขายอยู่15,000ครับ
อ๋อต้นนี้ 15,000นะทุกคนหั่นได้หลายข้อเลยนะคะนี่ 15,000ต้นเล็กนี่คือราคายังไงคะ
มีต้นเล็กก็มี 5,500
อันนี้ 5,500นะคะนี่ต้นนี้ราคา 5,500นะคะนี่แบบนี้นะคะมีหลายต้นเลยราคาเดียวกันหมดเลยไหมคะ
นะต้นนี้เดียวกันแล้วมีนี่อีก2,000
อันนี้ 2,000
ใบเดียว
อ๋ออันนี้ 2,000 ออกหลอดแล้วด้วยนะคะอันนี้
ออกแล้ว
2,000 บาทโอ้ใครที่ยังไม่มีอัลโบนะคะก็มาซื้อได้ที่นี่เลยแล้วก็อย่างพาไลโซล่ะคะ
อาราโซ่
1,200 เนาะ
1,200
อันนี้ 1,200 บาทนะคะนี่ ใหญ่ขนาดนี้เลยนะคะโอ
เดี๋ยวนี้ราคาลง
้ วินสันก็มีวินสันอยู่ที่ราคา
2,500
2,500 บาทนะคะสำหรับต้นนี้นะคะวินสัน
เศรษฐีบินสวนหน่อย
โหพี่เขาดึงให้ดูทุกต้นเลย <laughs> น่ารักมากนะคะอันนี้ทอทัมก็อยู่ที่800 บาทนะคะ
อ๋อมีต้นเล็ก500ต้นใหญ่ 800
อ๋ออันนี้ต้นเล็กคือ500ใช่ไหมคะอันนี้คือ800ก็คือไซส์ใหญ่
ถ้าอันนี้ไซส์เล็ก500
อ๋อเป็นแบบนี้นะคะ มี Milk Confetti ด้วย Milk Confetti อยู่ที่ราคา300 บาท
อยู่ 300แล้วครับตอนนี้
นะคะ ซันโตโซมาก็250 บาท อันนี้อัญมณี3สีใช่ไหมคะ
3 4ครับ 400
เท่าไหร่คะ400 บาทนะทุกคนสวยมาก มีหลายสีเลยก็ถ้าใครสนใจก็ติดต่อเบอร์ตามที่เมื่อกี้ขึ้นได้เลยใช่ไหมคะ
085
085 ค่ะ
150
150
2998
2998 นะคะโอเคขอบคุณค่ะ
ครับผม
อันนี้นะคะร้านสวนยายนิดนะคะก็จะเป็นไม้เฟิร์นนะคะเฟิร์นต้นใหญ่ๆเท่าไหร่อะคะพี่ อย่างเงี้ยกระถางอย่างนี้17 นิ้วนะคะ 2,500 บาท
อันนี้21 นิ้ว3,500
โอ้อันนี้ใหญ่มากอันนี้ 3,500 โอ้ แล้วก็ดูข้างในเนาะ อันนี้ต้นอะไรคะสีสีเงินเงิน กระดุมเงินกระดุมเงินราคาเท่าไหร่อะคะ
ราคา180
อันนี้180 บาทสีสวยมากเลย เป็นเงินเงิน เหมือนขนขนนะเนาะ
ใช่ค่ะ
น่ารักดีอะ อ๋อเปลี่ยนแนวจริงๆเนาะ ตอนนี้พี่เขาก็ จัดร้านอยู่
มอนสเตอร่า
มอนสเตอร่าขายยังไงคะพี่
ใช่ ขายกอละ1,000ค่ะตอนนี้มีโปร
กอละ 1,000โอ้ เอาไปแต่งบ้านได้เลย
แล้ว แล้วก็จะมีแบบยกกระถาง
เปลี่ยนแนวเปลี่ยนแนวนั่นเองจากแคคตัสนะคะ โอ้แต่แคคตัสก็ยังมีอยู่ข้างหลังอันนี้ก็พี่เขาก็กำลังจัดร้านอยู่เราก็ทะเลอะทะล่าเข้ามา โอ้ยสวยมาก อันนี้นะคะร้านนี้นะคะสวนยายนิดนะคะ แต่งร้านน่ารักมากๆเลยสวยมากนะคะนี่ อันนี้น่ารัก อ๋อร้านนี้พฤกษาพันธ์นะคะ1แถม1ด้วยโปรโมชั่นอะไรมั่งคะที่1แถม1
ทั้งร้านเลย
ทั้งร้านเลยถ้าซื้อพรมญี่ปุ่นก็1แถม1เหมือนกันราคายังไงคะ
ต้นละ20
ต้นละ
20ถ้ากระถางใหญ่150
กระถางใหญ่150ก็ซื้อ1แถม1แต่ถ้าสีชมพู250เนอะอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะนี่ด่างค่ะ
อ๋ออันนี้ด่างอย่างนี้เขาเรียกว่าด่างใช่ไหมคะ
นี่มีกระส้ม
อ๋ออย่างนี้ก็ได้1แถม1เนาะ
ใช่ค่ะ
1แถม1ทั้งร้านเลยเหรอคะ
ค่ะ
โอ้ไทคอนต้นนี้20,000เนาะ ไทคอนแถม1แถม1ด้วยไหม
นี่ไม่ขายตั้งโชว์
อ๋อตั้งโชว์ไม่ได้ขายเนาะ นี่ อันนี้ก็1แถม1นะคะนี่150นี่เขาจัดวางเป็นแบบเป็นชั้นๆแบบนี้เลยนะ บีโกเนียก็1แถม1เหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่
ก็ต้นละ250แบบนี้นะคะ1แถม1หมดเลยออดิบด้วยไหม
พอเดนจะเท
ออดิบด้วย600บาทนะคะ1แถม1เหมือนกันนะคะ แถมแบบเป็นสายพันธุ์เดียวกันไหมคะ
ราคานะราคาเดียวกันก็ได้
อ๋อสายพันธุ์เดียวกันราคาเดียวกันนะคะอย่างถ้าซื้อบีโกเนียต้นนี้ก็ซื้อต้นก็ได้ต้นนี้ฟรีอีก 1 ต้นอ๋อ
ใช่ค่ะ
เป็นแบบนี้นี่เองสำหรับร้านนี้นะคะ1แถม1มาดูได้เลยใครที่อยากได้ต้นไม้เยอะๆนะคะ อันนี้นะคะพฤกษาพันธุ์นะคะ1แถม1 0627540369นะคะมีดินขายด้วย นี่เต็มเลย โอเค ขอบคุณนะคะ ร้านนี้ก็มีกระถางเยอะมากเลยนะคะเป็นพฤกษาพันธุ์นะคะอ้าวร้านเดียวกันนี่นา
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะก็คือขายกระถางด้วยแล้วก็ขายต้นไม้ด้วยมี 1แถม1มีขายผักด้วยเหรอคะ
จ้ะ จ้ะ
อ๋อมีขายผักด้วยมีกระถางด้วยนะคะอันนี้นี่เช็ดใบเรียบร้อยเลย อ๋อ อันนี้ก็ซื้อได้หมดเลยอ่ะมีกาบมะพร้าวด้วยใบก้ามปู เต็มเลยเสาก็มี
จ้าขายข้าวแกงครับ
โอ้ขายทุกแบบนะคะ โอ้นี่ใบละ50สวยสวย อันนี้วางได้เลยไหมอ่ะ
จ้า
มันเป็นกระถางแบบว่าไม่ต้องเติมน้ำอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อ๋อสวยสวยสวย โอเคขอบคุณนะคะ
อ่า
ร้านนี้ชื่อร้านต้นกล้านะคะอันนี้สุวรรณภูมิไหมไม่ใช่หรอคะมะนิลา
วานิลา
โอ้มะนิลา 4,500 บาทคือสวยมากอันนี้
ต้นฝั่งนี้จะ3,500
ไหนคะ อันนี้ใช่ไหมคะ
จ้ะ
3,500นะแม่
ค่ะต้นเล็กค่ะ
โอ้สวยสวยสวยมาก
ราคาต่อรองได้นะคะ
เฮ้ย ของแม่3 ล้านแล้วเหรอ
3,000
มีกระบองเพชรด้วยโอ้ นี่นะคะร้านของแม่นะคะเป็น3ร้านเลยร้านต้นกล้านะคะในตลาดต้นไม้สบายใจนี่ไตคัลเลอร์เท่าไหร่ละคะแม่ราคา 1,800 บาทนะคะสวยขนาดนี้ สวยมากอันนี้ขันหมากด่างนะคะราคายังไงคะแม่
ราคาก็ พอดีแม่จะจดไว้
อ๋อ 2,500 บาทนะคะอันนี้
ก็จะมีลดได้
ขันหมากชาววังด่างเนาะ 2,500 บาท โอ้ร้านแม่ก็มีต้นไม้เยอะมากนะคะ นี่อันนี้ 2,500 เบอร์มาร์คเห็นราคาอยู่ แม่หนูเห็นประกายดาวข้างหน้าเท่าไหร่อะจ๊ะ
ค่ะ
เนี่ย
อย่างไซส์พวกนี้ก็จะขายอยู่ 15,000
ไซส์นี้อยู่ 15,000
ค่ะ
ฝั่งนู้นอ่ะฝั่งนู้นนี่ชมพูมากเลย
เหมือนกันค่ะ
อ๋อฝั่งนู้นก็เหมือนกันราคา
จ้ะ
15,000
คือราคาจะ สัก
อันนี้ชมพูมากเลยนะ
จ้ะ
15,000 บาทแล้วต้นเล็กๆอะคะแม่อย่างนี้
ต้นนี้ก็จะได้10,000อะค่ะเพราะว่า ถามว่าราคาทำไมเท่านี้ราคาขายอะมัน20,000แต่ก็ยังลดได้อยู่
อ๋ออุ้ยต้นนี้ต้นเล็กก็น่ารัก
แต่ ถ้าซื้อกับน้องโยน้องโยเขาจะลดให้เยอะ
อ๋อถ้าซื้อกับน้องโยน้องโยลดให้เยอะเนาะแต่ว่าวันนี้น้องโยไม่อยู่ก็มาหาคุณแม่น้องโยบอกแม่ใจดีกว่าด้วย
ว่า
แม่ใจดีแม่ชอบลดราคาให้ใช่ไหม
คือ แม่ก็ต้องถามลูกชายอีกทีค่ะ
อ๋อแล้วฝั่งนู้นมีอะไรคะแม่
ฝั่งนู้นก็จะเป็น
หนูเห็นกุ้งด้วยกุ้งราคายังไงคะแม่อ๋อ
จ้ะ
6,500 อันนี้
ค่ะ
6,500 บาทนะคะโอ้ ราคาดีนี่ปลากายดาวต้นเล็กก็มี
แม่จะแนะนำไม่ค่อยเก่งเหมือนน้องโย
อ๋อแม่แนะนำไม่ค่อยเก่งแม่บอกนะคะ นี่ฟาโลแต่แม่จำราคาได้หมดเนาะ
ค่ะ
ฟาโลเท่าไหร่คะแม่
ตอนนี้ราคาลงแล้วอะค่ะก็จะอยู่3,000 3,500อะไรอย่างนี้
3,000ต้นใหญ่ขนาดนี้ 3,000 บาทเหรอคะแม่
ค่ะ
โอ้ราคาดีมากเดี๋ยวไปดูโซนใหม่ของแม่ดีกว่าโซนแคคตัสใช่ไหม
ตอนนู้นจะเป็นของ
แม่ดูไหวเหรอ3 ล้านคนเดียว
พี่สาวของลูกสะใภ้
อ๋อ
ไง
ของพี่สาวของลูกสะใภ้
จ้ะ จ้ะ
อ๋อแต่แม่ก็เป็นคนดูด้วยทั้งหมด
ใช่ค่ะเพราะว่ากลางวันเขาจะทำงานกัน
อ๋อน่ารักจังเลยอ่ะอันเนี้ย มีกระถางด้วยอ๋อเขาจะทำงานกันแม่ก็จะเป็นคนดูร้านทั้งหมดนะคะนี่ก็มาดูได้นะคะแคคตัส
ค่ะ ค่ะ
น่ารักน่ารัก
แต่แม่จะให้รายละเอียดไม่ค่อยได้เพราะแม่ไม่ค่อยทราบไม่ค่อยรู้จัก
อ๋อแม่ไม่ค่อยรู้จักตัวแคคตัสแต่ละตัวใช่ไหม
แต่ค่ะ แต่รู้ใช่ค่ะแต่รู้ราคา
โอ้โอเคค่ะได้ก็ถ้าสมมุติว่ามีคนสนใจมาหาแม่ก็ร้านต้นกล้าเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ
เบอร์ติดต่อแม่เบอร์ร้าน
จะมีเบอร์น้องโยอะค่ะน้องโยได้
อ๋อมีอะไรก็สอบถาม
ศูนย์ศูนย์เก้าเก้าค่ะ
099ค่ะ
439
439
1717ค่ะ
1717นะคะนี่แม่น้องโยนะคะก็
ค่ะ
ถ้ามาก็มาติดต่อแม่น้องโยแล้วก็น้องโยได้นะคะโอเคขอบคุณนะคะ
ค่ะ ร้านเราเปิดทุกวันนะคะ
อ๋อคุณแม่บอกร้านเปิดทุกวันนะคะมาหาคุณแม่ได้นะคะโอเคขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอ้อันนี้มีแบ็คคาร์ดินันด้วยอันนี้รัตติยานะคะรัตติยาบ้านต้นไม้นะคะ แบ็คคาร์ดินันนี้เท่าไหร่อะคะน้อง กุ้งก็มีกุ้งด่าง ต้นนี้ค่ะต้นนี้ นี่แบ็คคาร์ดินันด่าง อ๋อ ไม่จำไม่ได้ใช่ไหมราคา เดี๋ยวพี่ดูก่อนนะ อ๋อนี่พาราโซต้นเล็กเหรอเนี่ย อ๋อต้นละ80 บาทโอ้สวยเนาะ เป็นต้นเล็กๆใช่ไหมคะแล้ว Pink Princess อะคะ ฝั่งนี้เนาะ กระถางเล็ก150นะคะอันนี้เป็น Pink Princess นะคะ แล้วก็กระถางใหญ่200 บาทนะคะ สนใจก็มาติดต่อรัตยาบ้านต้นไม้ได้087 348 8855นะคะร้านนี้เลยนะคะ อ๋อ Black Cardinal หน้าร้าน 16,000 เนาะ สำหรับต้นนี้ถ้าใครสนใจนะคะก็มาดูได้ นี่ Black Cardinal นะ อันนี้ 16,000 นะคะ โอเค ขอบคุณนะคะ ต้นนี้สีชมพูมากๆเลยนะคะร้านนี้ประกายดาวเยอะมากเลยค่ะทุกคน นี่เดี๋ยวกำลังถามต้นใหญ่นี้เท่าไหร่คะพี่
ต้นใหญ่ต้นนั้นอยู่50,000
50,000นะคะต้นนี้ 50,000 บาทสีชมพูแบบ หนักหน่วงมากแล้วต้นนี้อะคะต้นเล็ก
ต้นนี้อยู่40,000
ต้นนี้ 40,000 บาทเนาะแล้วต้นนี้ 70,000 ใช่ไหมคะ ต้นนี้ 70,000 บาทแต่ว่าต้นเล็กๆก็มีต้นเล็กๆพี่ขายยังไงคะ
ต้นเล็กๆมี1,500 2,500
อ๋อมีราคา 1,500 แล้วก็ 2,500 นะคะ
แล้วก็มีไซส์หน่อก็เริ่มตั้งแต่3,500
อ๋อถ้าหน่อคือโตขึ้นมาหน่อยแบบนี้ก็ 3,500 บาท เนาะอ๋อ ร้านนี้ก็จะเน้นเป็นประกายดาวเยอะมากนะคะถ้าสนใจก็ติดต่อเบอร์ข้างหน้าเลยใช่ไหมคะพี่ ร้านนี้ชื่อร้าน น้องเฟิร์สนะคะ 0647166593 นะคะ นี่โอเคขอบคุณนะคะ ร้านนี้นะคะร้านฮักต้นไม้นะคะ 0917785535 นะคะ นี่โดยน้องโอบค่ะสวัสดีค่ะเดี๋ยวัให้น้องโอบพาทัวร์เนาะ
สวัสดีคร บ ได้ครับลองเดินดูฮะ
โมจิโต้
อ่า
ใหญ่มาก
ใหญ่มากครับอันนี้หนึ่งปี
โอ้ 1 ปี
หนึ่งปีครับ
จากราคา
จากราคา หลักหมื่นใช่ไหมฮะ
เล็ก หมื่นเนอะ ตอนนั้นคือหมื่นแบบหลักหมื่นเลย
อ่า ใช่แพงมาก แต่มีลูกแค่หนึ่งต้นเท่านั้น <laughs> ปล่อยไปได้แค่หนึ่งต้นนะ
<laughs> เจ็บปวด แต่ก็ปล่อยทันช่วงไหม
เออคือพอดีว่าต้นนี้คือผมเก็บมาก่อนที่มันจะพีคครับ
อ๋อเก็บมาก่อนก็โอเคอ่ยู่เนาะ
ใช ก็คือเพราะมันสวยอะเนอะ
ใช่ใช่
เลย
นี่ใบใหญ่มากใบใหญ่มากนะคะอันนี้
นะครับ ใช่
ร้านน้องโอบนี่จะโดนฝนถล่มเยอะหน่อย
<laughs> แฟนตัวยงนะครับ
<laughs>
สแลนก็จะปีบ่อยๆนะครับ
ใช่ไหมใช่ไหม
<laughs> คันละเป็นช่องลมเข้าพอดี
โอ้
แล้วมี
ตอนนี้มีอะไรมั่งแนะนำ
นี้ช้างก็น่าเก็บครับ
หูช้าง
ถูกต้องครับผม
อ๋อเดี๋ยวนี้เออใช่ใช่เห็นมีปล่อยหูช้างอยู่หลายต้นอยู่ใช่ไหมรากเดินดีมาก
อ่า มาก
นะคะ
นะครับแล้วก็
ต้นนี้ราคายังไงคะเนี่ย
เอาไป3,500พอเลยครับ
3,500 บาทต้นใหญ่ขนาดนี้นะคะทุกคน
แล้วก็ไข่นะครับ
โอ้มีไข่ด้วย
ใช่ไข่เยอะมาก ซึ่งข้างในก็ไม่เคยรื้อนะครับ
อ๋อไม่เคยรื้อเลยนะคะ
ถูกต้องครับ
มารับได้ที่ร้านน้องโอบเลย
นี่เท่ากัน นะครับ
อ๋อต้นอีกต้นหนึ่งก็มีราคาเท่ากันไหมคะน้องโอบ
ใช่ครับเท่ากันครับ
อ๋อเท่ากันอันนี้ไข่เยอะมากเนาะบอนกระดาษ
อันนี้ก็ที่ผมเก็บไว้นะครับเดี๋ยวก็มีแยกนะครับ
อือฮึ
หลักร้อยฮะ
อ๋อ หลักร้อยหลักร้อยหลักร้อย
ต้นลูกนะครับ ใช่ครับผม
เนาะ
อันนี้ที่อยากแนะนำครับ เป็นยางอินเดียครับผม
อ๋อ
ชื่อชีเวอเรียนานะครับ
ชิเวเรียนานะคะโหเหมือนเลมอนเลยเนาะ
ใช่ครับ เดี๋ยวเรา <laughs> ใช่ครับจะสีประมาณนี้แต่ทีเนี้ยถ้าเกิดได้แสงเยอะๆครับสีมันจะออกมิ้นท์ๆเลย
อ๋อ มิ้น
ใช
อย่างนี้ราคาเท่าไหร่อะคะ
่ ไซส์เนี้ยฝั่งเนี้ยผมขายอยู่850 บาท
850 บาทนะคะ
ส่วนต้นสูงจะมีอยู่3ต้นนะฮะ
อ๋ออันนี้ด้วยใช่ไหม
ใช่ต้นใหญ่คือขนาดนี้เลย
โอ้ แข็งแรงหยิบแบบนี้เลย
พัน 1,200ครับ
1,200 บาทนะคะฟิโลนี้สวยมาก
ใช่ครับ อันนี้หูช้าง
ต้นนี้ปล่อยไหม
ต้นเนี้ยเก็บอยู่ครับกำลังทำอยู่นะฮะ
อ๋อกำลังทำจำนวนอยู่นะคะต้นนี้คือเป็นต้นแม่นะคะ
ใช่พลอย ถูกต้องครับเอาไว้ให้ดูนะครับ
อ๋อ
ส่วนนี้เป็นอโลครับ
อุ้ยสวยมากอันนี้ อะไรม้าปะม้าสีหมอกปะ
โค ใช่ใช่ โคลาซอนม้าสีหมอกใช่ครับ
ม้าสีหมอก สวยมากต้นใหญ่มากคือน้องอบจะเป็นคนที่เลี้ยงอะโลคาเซียแบบ คือใบใหญ่อะเนี่ยอย่างเนี้ยใบใหญ่ใหญ่มากตุยแล้วไม่ใช่มันใบแก่ใช่ไหม
แต่อันนี้คือหลังจากที่ เขามีดอกครับดอกเยอะมาก
อ๋อ ถ้าเขามีดอกคือใบมันจะทิ้งลง
อันนี้คือเป็นข้อมูลเลยครับว่าอโลเมื่อมีดอกปุ๊บเนี่ย ใบจะเล็กลงต้นจะดูโทรมนะครับ
อ๋อ อ๋อ
ถ้าไม่ได้แบบเก็บไว้เพื่อที่จะมาผสมอะไรอย่างเงี้ยครับแนะนำตัดทิ้งฮะ
อ๋อค่ะ
แต่อันนี้ผมลองผสมซึ่งไม่สำเร็จ
<laughs> อันนี้นะคะคือน้องใหญ่มากนะคะ
ใช่ครับ
ใหญ่มากดูเทียบกับมือ โอ้เนี่ยเลี้ยงแบบจ่นโตใหญ่เลย
ตาง
ก็ขายหมดทุกต้นนะคะ
ๆใช่ครับจะมีบางต้นที่เก็บทำจำนวนนะครับ
เนาะ อันนี้สวยอ่ะใช่ กอลิปะแบ็คพิงค์ปะ
อันนี้แหละฮะ ใช่ครับ ตัวนี้จะเป็น Dark Form
อ๋อ dark form
มี Dark Form มีก้านแบนนะครับ
อ๋อ
ส่วนนี้เป็น Glorious
อ๋อราคายังไงคะอย่างนี้
คือ ไซส์นี้ครับ1,500ครับ
1,500 บาทนะคะอันนี้อันนู้นสวยอ่ะ
ใช่ครับ อันนี้ฮะเป็น
ใช่
พลามานิอายซีตัส
ไม่เคยเห็นเลยอ่ะ โอ้สวยอ่ะ
ใช่ครับใบจะเนี่ยครับ สีออกอ่อนๆนิดนึงเนาะ
สวยมาก
ออกมะนาวมะนาว บางคนเรียกพาวมะนาว
ใบใหญ่ตั้งเลยอ่ะ
ใช่ครับ
โอ้สวยสวยสวยอย่างนี้ราคายังไงอ่ะ
อ๋ออันนี้ปล่อยอยู่แค่4,900ครับ
4,900 บาทนะคะถ้าใครอยากได้ต้นนี้นะคะก็ราคา
ใช่
4,900 บาทเนาะ
ใช่ครับ
ด้านนี้ก็จะเป็นกอลิเหมือนกันผสม
ถูกต้องครับ
เนาะหลายๆอัน
ใช่อันนี้เป็นมาเมอิ
อ๋อ
เป็นตัวเอกวาดอร์นะครับ
อืม สวยสวย
ครับผม
พี่คนนี้ก็มีน่ารักด้วยลายจุดนี่แบบนี้
ใช่ เป็น White Ice ครับ
ขายไหมอย่างนี้
350ครับ
350 บาทนะคะ
ครับ
โอ้ ค่ะเดี๋ยวเราไปดูข้างๆกัน
นี่ก็จะมีไม้ที่แบบทำไปเรื่อยเปื่อยนะครับ <laughs> แล้วก็นี่ก็ผลิตผลจากฝ่ายเด็ก
ทำ ไฟเด็ก
ครับ
เหมือนต้นเมื่อกี้นะคะ
ใช
โอ้นี่คือลูกๆเขาไข่ใช่ไหม
่ เป็นหน่อเลยครับ
อ๋อเป็นหน่อ
หน่อที่แยกมาจากต้นแม่ต้นนี้
ต้นแม่ต้นนี้
ใช่ส่วนหนึ่งที่มีไข่ก็อยู่ในกล่อง
อุ้ยเลี้ยงเก่งมากอ่ะ อ๋อ
ครับผม
เลี้ยงเก่งมากอ่ะของพี่ไม่เป็นแบบนี้เลยอ่ะ
<laughs> มันจะยากนิดนึงครับสำหรับคนเพิ่งเลี้ยงนะครับช่วงแรกแต่พอเมื่อต้นไม้ปรับตัวเราปรับตัวเขาเนี่ย
อืม
โตได้อย่างเดียวเลย
อ๋อ เออพี่อะทดลองเลี้ยงมาหลายต้นแล้ว
ครับ <laughs> อันนี้คือหูช้างที่ทำไว้นะครับ
อ๋อฟิโลหูช้าง
ใช่ต้นยกยอดไปแล้วก็อันนี้ได้มาสองต้นละ
ยกยอด อ๋อ
แล้วมีตรงนั้นอีกหนึ่งหน่อ
เป็นหน่อเขาเนาะขึ้นมา
ใช่ครับ
อ๋อ
ตอนนี้ก็มีประมาณนี้ครับ <laughs> ใช่
ประมาณนี้นะคะถ้าใครแบบ
ฮะ
ชอบไม้ของน้องโอบนะคะ ประมาณนี้ที่ดูในรูปเนาะก็สามารถติดต่อน้องโอบได้เลยที่เบอร์
091ครับ778 5535นะครับ
0917785535 นะคะ
ใช่ครับ
นี่ร้านน้องโอบนะคะแบบนี้เลยนะคะ
<laughs> ฝากได้ครับ
โอเค อันนั้นใช่นี่ไหม Celebrity ไหม
อ๋อ
<laughs>
มีแค่ยูคาตันครับตอนนี้
โอ้ยยูคาตันเออมันหน้ามันคล้ายกันเนาะ
<laughs> ใช่ครับ
อ๋อโอเคได้ขอบคุณนะคะ
ครับผมขอบคุณมากเลยครับ
ร้านนี้ก็เป็นร้านกระถางนะคะ I and Garden นะคะนี่ มีกระถางสวยๆเยอะแยะมากมายเลยค่ะ แบบว่าให้ทาสีให้ก็มีนะคะ เดี๋ยวขึ้น IG ให้แล้วกันเนาะ โอเค ก็จบการรีวิวกันไปแล้วนะคะสำหรับตลาดต้นไม้สบายใจโซน1นะคะเดี๋ยวพาไปดูโซน2นะคะในคลิปถัดไปนะคะก็สำหรับวันนี้จบคลิปเพียงเท่านี้นะคะไปเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะ